เคาะราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว Honda E-Clutch ใน หกห้าศูนย์ Series บวก สองหมื่น บาทเป๊ะๆ ตามที่ MotoRival เราวิเคราะห์ไว้เลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนหน้าครับ ทางเราได้นำเสนอข่าว ราคา Honda E-Clutch ว่าจะบวกไม่เกิน สองหมื่น บาทไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมก็สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปนั้นได้ วันนี้ทางไทย Honda เคาะราคาออกมาอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือนำเวอร์ชั่นคลัตช์ manual มาบวก สองหมื่น บาทแบบเป๊ะๆพอดีเลยทั้ง สอง รุ่นไฟกลมแล้วก็ Sport Full Fairing โดยตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ e-Clutch ราคาจะบวกขึ้นมาอยู่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท จากตัวคลัตช์ปกติอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ขณะที่รุ่นไฟกลม ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ e-Clutch ราคาจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท จากตัวคลัตช์ manual ปกติอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท นอกจากนี้เลยทางไทย Honda ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่จอง หนึ่งร้อย คันแรก จะได้รับบลูทูธติดหมวกจากคาโดรุ่นฟรีคอม สอง เอ็กซ์ มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็เสื้อยืด Honda E-Clutch ให้อีกด้วยสำหรับรถ Honda หกห้าศูนย์ Series ทั้ง สอง รุ่นที่มากับตัวเวอร์ชั่นคลัตช์ไฟฟ้า e-Clutch นี้ ทาง MotoRival เราจะได้ทำการทดสอบมันพรุ่งนี้ครับ ที่สนามช้าง ไว้คุณผู้ชมทุกคนรอติดตามอัปเดตรีวิวกันได้เลย แต่สำหรับตัวเวอร์ชั่น manual คลัตช์ปกติในตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทางเราได้ทำรีวิวขึ้นไปแล้วครับ ที่สนามแก่งกระจาน ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ